ครับ สวัสดีครับ วันนี้บริษัทเมยา สองพันสิบแปด ออกเยี่ยมชมลูกสวน ที่จังหวัดนครสวรรค์ อำเภอบรรพตพิสัยนะครับ มาดูโกโก้หนึ่งปีนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เราถ่ายทำต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ซึ่งอยู่กันคนละโซน โซนเดียวกันครับ แต่อยู่คนละหัวแปลงนะครับ อันนี้เราเพิ่งตัดแต่งแต่งกิ่งเสร็จนะครับผม ถ่ายต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยนะครับ เรามาให้ดูนะครับโกโก้หนึ่งปีนะครับ ต้นนี้นะครับ กับการที่บริษัทแนะนำให้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ เจ ซี อาโก ตัวนี้นะครับ เพื่อบำรุงต้นสะสมอาหารธาตุอาหารครบ สิบสาม หลักตามกฎหมายกำหนดนะครับ พร้อมกับใช้แนะนำให้ใช้เมยาอะมิโนนะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งดูผลที่ผ่านมานะครับ นี่นะครับ ผลของการใช้ปุ๋ยและฮอร์โมนที่เราแนะนำนะครับ ดูนะครับ อันนี้อายุหนึ่งปีนะครับ ติดลูกขนาดนี้แล้วนะครับ ออกดอกขนาดนี้แล้วนะครับ ดูตามลำต้นนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะฮะ นะครับ ถามว่าลูกที่ติดนี่จะติดหมดไหม บอกได้เลยครับว่าไม่หมดหรอกครับ เพราะที่จริงแล้วจะมีลูกสมบูรณ์จริงต้องอายุตั้งสองปีขึ้นไปนะครับ และกิ่งดูนะครับ กิ่งเล็กแบบนี้ ถึงมีลูกเอาไว้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะกิ่งมันยังเล็กอยู่นะครับ เราเพิ่งจะได้หนึ่งปีเองนะครับ นี่นี่ครับ ผลของการใช้เมยาอะมิโนตัวนี้นะครับ กับปุ๋ยที่ทางบริษัทแนะนำคืออินทรีย์อินทรีย์เคมี เจ ซี ไอ โก ตัวนี้นะครับ ซึ่งสะสมธาตุอาหารมีธาตุอาหารครบนะฮะ ส่วนเมยาอะมิโนอะมิโนตัวนี้นะครับ ก็ช่วยปรับสภาพอากาศที่ร้อนจัดหนาวจัดได้นะครับ ช่วยทำให้ต้นต้นโกโก้เราปรับสภาพได้ตามสภาพแวดล้อมทุกสภาพอากาศนะครับ และส่งผลให้เป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นแบบนี้เกือบทั้งหมดนะครับผม ฝั่งนู้นก็เป็นเหมือนกันนะครับนะฮะแต่ฝั่งนู้นอาจอยู่ในร่มอาจจะมีงามอยู่ แต่อาจจะมีดอกช้าหน่อยนะครับ แต่ก็มีดอกเกือบทุกต้นครับ ดูได้ครับ มาดูต้นนี้ก็ได้ครับ ก็มีเริ่มมีดอกหมดแล้วเห็นไหมเริ่มมีดอกบ้างแล้วนะครับเนี่ยฮะ เริ่มติดดอกบ้างแล้วแล้วแล้วนะครับ เหมือนกันทุกต้นนะครับ ฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับเนี่ยอันนี้เราปล่อยแบบอินทรีย์เลยนะครับ ใช้แค่ปุ๋ยกับยาที่เราแนะนำเท่านั้นนะครับ แมลงกินใบบ้างมีไหมแค่เป็นเรื่องปกติของโกโก้นะครับ นี่นะครับ อายุหนึ่งปีความงามขนาดนี้นะครับ นี่ครับ ติดดอกเกือบทุกต้นเลยนะครับ ดูทั้งโซนนู้นด้วยนะครับ ยาวเข้าไปข้างหลังนู้นได้เลยนะฮะ ซูมให้ดูครับ นี่ครับ งามนะครับ เรื่องแมลงกินใบเราถือว่าเรื่องปกตินะครับ เราไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเราปล่อยเลยนะครับ เราแค่ใช้แค่ ตัวที่เราแนะนำนี่ครับ ปุ๋ยตัวนี้นะครับ กับอเมยาอะมิโนตัวนี้เท่านั้นเองนะครับ เท่านี้เองนะครับ ที่ให้ใช้นะครับ อันนี้จะมีผลดีต่อโกโก้นะครับ พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าปุ๋ยเป็นอย่างไรนะครับ โอเคแค่คลิปนี้ไว้ที่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ